ดวงตะวันสาดแสงส่องฟ้า
เตรียมบัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงขอเชิญชวนชาวจังหวัดพัทลุงไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงที่เคารพรักครับเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านที่พึงมีขอให้ท่านไปตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หากท่านไม่มีชื่อหรือพบรายชื่อบุคคลอื่นในบ้านของท่านขอให้ท่านไปเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อได้ภายในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ณ สำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นในวันเวลาราชการ
บัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย
อย่าลืมตรวจสอบรายชื่อเพื่อเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้และพร้อมใจกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
เตรียมบัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย